พี่ครับผมไปแล้ว
เฮ้ยเหี้ยไปได้ไงวะ
ดอกกุหลาบมาแล้วเฮ้ยยังยังยัง
เหี้ยแม่งไปได้ไงวะ
ยังไม่หมดเวลานี่
ป่าว่างเลย สวัสดีครับพอเร็วมาแล้ว
ไปครับนี่ครับ เราอยู่ใกล้แล้วเพื่อนใช่
มาใครพร้อมก็ลั่นมาเลย เฮ้ยแตงเชิญนี่ปะ
พี่คนดูเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เนี่ยสมาชิกพรรคอะไรเนี่ย
เออพี่อะไร
พรรคพรรคอะไรเนี่ย
เขาเยอะกว่าเราเราสิบเจ็ด
แข่งบ่ายสามมั้งครับ
พี่มาเจ็ดสิบเลย
สนุกไหมสนุกก็แข่งกี่โมง
เจ็ดเนี่ย
แข่งสี่โมงครับทุกคน ครับผมไม่หลับไม่นอนหรอกขอบคุณครับพี่ว่าปังผมครับ สู้ๆครับผมครับ
เฮ้ยยักษ์นอนอยู่ครับ
นี่แข่งที่ไหนแข่งใน ไอมหาลัย
แพ้หน้าขาวพี่แพ้หน้าขาว
เขาชนะผมครับ
เอาเอาจริงอ่ะ
แล้วแข่งกี่วันมาใต้แปดวันครับแปดวัน สาว นครน่ารักไหม ชัวร์ครับชัวร์สาวนครเนี่ยชัวร์เลย
น่ารักแกล้งเขาหรอเขาต้องไปนั่งล้างหน้าอีก
ไปแล้ว
หน้าขาวแล้วเพื่อน
ชิ้นชิ้นเดี๋ยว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 รอเดี๋ยวรอขึ้น สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่ไหนครับ
พี่นาเดียได้ข่าวว่าเมื่อวานหลับคาไลท์เหรอพี่
เออดี หลับดีรออะไรอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ห้องพี่ คนเต็มเลย
เยอะมาก
ครับพี่ชาย
เดี๋ยวนะ
ครับ
สวัสดีครับแตงสวัสดีครับ ประมาณตอนไหน
สามครับ
ไปสามพี่
บ่ายสาม ไอเต้อะ
ไอเต้อยู่ห้องนึงนอนอยู่ เต้ เต้นอนห้องเดียวจันยอง
ใช่เหรอ
นอนห้องเดียวจันกุลด้วย เป็นคนละห้องใช่ไหมจันกรเอ้ยจันกุลนอนห้องนึงเงี้ย
ดูบรรยากาศเลยน้อง
คนเยอะป่ะพี่
โอ้ยเริ่มเยอะแล้วนะ
โอ้เริ่มลั่นละ
เริ่มเต็มอัฒจันทร์แล้ว
โอ้ ไม่เจอเรื่องมาอะไร แต่ละคนร่างคนหนัก thank you ไม่ไรเหรอ thank you เล่นเล่นเกมอยู่ครับ
สวัสดีครับ
thank you เรียกเพื่อน
ครับ
ต้อม
แตงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีลูกเดี๋ยวเจอกัน
ครับผม แข่งตีสามเอ้ยแข่งตีสี่ครับ
เจ็ดเก้าสี่ นั่นเดียวที่จะตาใครใครเด็กกว่า
พี่ชายเดี๋ยวผมไปก่อนนะพี่สวัสดีครับ
เจอครับเจอกันน้องชาย
เจอกันครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอกันเจอกันเจอกัน
ครับผมครับผม ชินชินมาดิชิน
มาดิเฮ้ยขอ
บอกว่าไปศาลชายแดนภาคใต้ให้งดไลฟ์สด
ใช่เหรอ
เพื่อความปลอดภัย
ไปได้ไหมไม่พีเคเอา
ใช่เหรอ
กันเลย
จริงไหมเนี่ย
คิดถึงพี่แม่แตงพี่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 นุ๊กถามคิดถึงพี่แม่แตง
คิดถึงครับ อย่าพูดถึงคนเก่าเลยกูตาบอดไปรักมัน
อ่าใจไงอ่า ไม่ต้องพูดเลยเออ
ไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับ
มันสร้างวายเศร้าโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับคูณสองครับทุกคนคูณสองเด้อ
เจอปะล่ะ
มักอ้ายหลายเด้อคูณสอง ถึงแล้ว
เจอเจอพี่ป่ะ
คูณสอง ถึงไหนพี่เบียร์ พี่เบียร์อยู่ตรงไหน พี่เบียร์อยู่ตรงไหนนี่ พี่เบียร์อยู่ตรงไหนวะ พี่เบียร์อยู่ไหนพี่เบียร์ออกมาหน่อย พี่เบียร์อยู่ตรงไหน เอ้า ผมครับผมครับทุกคนแปดคนแปดคน แปดคน แปดคนดื้อ
ถูกต้อง
แปดคน
ไม่ได้ นี้ครับโอเค